ค่ะสวัสดีค่ะดูกล้วยป๊อปนะคะ ป๊อปอูล่านะคะ ที่ค่ะลักษณะผล ค่ะ ปีก็ไม่เหลือหรอก ปีไม่มีไม่เหมือน หัวเมานะคะ แต่ตระกูลเดียวกับหัวเมานะคะ และลูกก็จะออกเป็นลูกคู่ลูกคู่อย่างเงี้ยค่ะ ได้มาในนามป๊อปปูล่านะคะ ค่ะ เหมือนหัวเมาทุกอย่างนะคะ ค่ะ สนอหนอ อันนี้ ถ่ายไว้ให้ดูก่อน ปีเขาจะไม่มีนะคะ ก็จะเกิดเป็นลูกแฝดลูกแฝดลงมาทีละชั้น อันนี้ต้นมันไม่สมบูรณ์นะคะ ป๊อปอูล่านะคะ ป๊อปอูล่า ได้มาในนามป๊อปอูล่า ลูกเหมือนหัวเมาละค่ะ แต่รสชาติเดี๋ยวรอลุ้นก่อน มีเท่านี้ เครือหนึ่ง อะไรที่ไม่สมราคาแล้วค่ะ ให้ผลน้อย แต่เอาความแปลกใช้ได้อยู่ ป๊อปปูล่านะคะ เหมือนหัวเมาทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ แต่เป็นลูกแฝดเท่านั้นเอง ค่ะ นามป๊อปอูล่า ใครจะเรียกอะไรก็ช่วยบอกชื่อหน่อยนะคะ มันเป็นลูกแฝดค่ะ จะมาออกมาทีละคู่ทีละคู่แบบเนี้ย ทีละชั้น เนี่ยค่ะ อันนี้มันไม่สมบูรณ์นะคะ ป๊อปปูล่า เครือนี้ค่ะ ต้นเท่านี้ค่ะ ลุ้น หนอ ได้มาสองต้นนะคะ กับต้นนี้ เดี๋ยวขอบอกว่าแมงนี่ชอบมากเลย หนอนกอ กว่าจะรอด นี่ค่ะ ป๊อปปูล่าค่ะ สวนอำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเทราค่ะ ใครมีพันธุ์เหมือนกันแต่เรียกคนละชื่อก็เม้นบอกได้นะคะ จะได้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ ตามที่ทุกคนรู้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ